เมื่ออารีนาว่างแล้ว ฉันอยู่หน้าบ้านนาย ถ้านายว่าง เข้ามาในดิสหน่อย ฉันเข้าบ้านนายไม่ได้ ฉันจะทุบแล้วนะ <laughs> เป็นการขู่อารีนา เดี๋ยววันนี้เราจะมาทัวร์บ้านอารีนากัน ถ้าเกิดว่ามันยอมนะครับผม ซึ่งดูแล้วมันก็ต้อง ถ้ามันไม่ยอมเราก็จะทุบบ้านประตูบ้านมันเข้ามานะครับ เป็นการบุกรุกนะครับ งั้นก็มาเร็ว
พี่จะบุกรุกอะไรผมก่อน
เฮ้ย นายอยู่ที่ไหน ฉันอยู่หน้าบ้านนายนะนะ
ครับผมอยู่ใต้บ้านผม
โอ้ พระเจ้าช่วย
ผมกำลังไป
ว้าว เปิดประตูให้ฉันทีสิ ฉันเข้าบ้านนายไม่ได้นะ
ได้เลยครับผมเปิดประตูให้นะครับ
ครับผม โอ้ว้าว
อ่าพี่อยู่ประตูไหนครับเนี่ยอ๋อประตูนี้
อ่า ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ อารีนา ยินดีต้อนรับ
มีอะไรให้ได้ครับฮะ
ไม่นาย นายต้องเป็นคนยินดีต้อนรับฉันสิใช่ไหม เอาใหม่
อ๋ออ๋อใช่ครับผิดผดผิดครับ
เอาใหม่ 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 เอากรอบ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคกลับมา
อ้าวยิอ่าอ้าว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 สวัสดีครับโอ้ยินดีต้อนรับสู่บ้านผมนะครับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ว้าว สุดยอดเลยครับ อารีนาครับ เอ้ย ได้ข่าวว่านายเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็น เอ่อ เศรษฐีทำมาค้าขายร่ำรวยนะฮะ มีบ้านหลังใหญ่
โอ้
มีอาณาจักรของนายส่วนตัวเลย
ครับผม
จริง
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ย วันนี้เนี่ยทุกคนในไลฟ์เนี่ย ทำไมแชทในไลฟ์มันไม่ขึ้นจอก็ไม่รู้ แต่ท่านจะบอกว่าทุกคนในไลฟ์เนี่ย ต่างก็เคยอยากจะให้นายเนี่ย พาฉันไปดูรอบๆบ้านของนายหน่อย นายพอจะมีอะไรที่ไม่
อ๋อ
spoil และให้ฉันไปดูบ้างได้บ้างไหม
อ๋อได้เลยครับต้องต้องถามว่าพี่ยังไม่เคยเห็นอะไรดีกว่าครับ
โอ้ เอาเป็นว่าไอ้ตรงโซนบ้านเก่าเนี่ยพี่น่าจะเห็นมาหมดแล้วอะครับ
อ๋อได้เลยครับ
ครับผม มาเลยครับ พาไปดู
อ่างั้นงั้นงั้นพี่ตามผมมานะครับอ่าเราเดินข้างนอกกันดีกว่าครับ
อ่าโอเคครับผม
อ่าเพราะว่าตรงนี้พี่น่าจะเคยน่าจะเคยเข้าแล้วอ่า
อ๋อ
นึกว่าจะเปิด
นาย นายปิดประตูใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อผมผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษ
อ๋อโอเคครับ โอเค ไม่เป็นไร
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนที่อ่าร้านอ่าของพี่นะครับที่ผมไปซื้อละจากทูถาวรมานะครับ
โอ้ โอ้ ว้าว นี่เป็นร้านที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามจริงๆนะฮะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ผมก็จะเอาไว้แบบดูทีวีนอกบ้านแล้วก็ดูเสร็จก็แบบกินข้าวล้างมือล้างจานตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม อืมทีวีทนมากเลยนะครับ โดนฝนก็ไม่พังนะฮะ
ใช่ครับโดนมาหลายวันแล้วครับ
โอเคครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้จะเพิ่งเสร็จใหม่นะครับอ่า
ครับ
พี่กระโดดมาตรงนี้นิดนึงนะครับ
กระโดดมาแล้วครับ
โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนใหม่อ่าของบ้านเรานะครับก็คือ
โอ้ ว้าว
เป็นโซนแบบว่าสุสานนะครับน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับ
โอ้ว้าว
นะ
สุดยอดไปเลยครับ
นี่ก็จะมีวิญญาณที่มันผุบผุบโผล่ๆได้ด้วยนะครับ
โอ้ ว้าว วิญญาณกระโดด
นะครับ
ว้าว
ใช่ครับวิญญาณกระโดดได้ครับผม
หมีแพนด้าโกรธ วิญญาณหมีแพนด้าที่ แบบเกรี้ยวกราดนะฮะ
ใช่แล้วครับนี่ครับ
โอ้ว้าว
ตรงนี้ก็มีนะครับตรงไหนตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นวิญญาณอะไรครับ โอ้ วิญญาณ snowball
อันนี้เป็นวิญญาณใช่ครับ
ที่ <laughs> วิญญาณ snowman ที่ร่าเริงนะฮะ มาหลอกหลอนเราด้วยความร่าเริง ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ น่ารักมากเลยครับไม่รู้ว่า
ครับผม โอ้
มีอะไรน่ากลัวกว่านี้หรือเปล่า
นี่น่ากลัวมากเลยครับ ของที่วางทิ้งไว้ละเกะละกะยังไม่เก็บนะครับ
อ๋อ อ๋อของของที่ลืมเก็บครับผม
โอ้ว้าวสุดยอดเลยนะครับ
<chuckles> อ้ออันนี้อันนี้อันนี้ข้ามก่อนครับ
อ่าข้ามครับข้ามข้ามมาแล้วครับ
ข้ามไปก่อนครับ
กระโดดข้ามมาแล้วครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับผมเป็นทางเข้าที่พี่ก็น่าจะเข้าได้นะครับพี่มีธนูหรืออะไรที่แบบยิงได้ไหมครับ
ครับ โอ้ อ๋อมีครับ มีครับ
อ๋อพี่พี่ยิงไปตรงนั้นนะครับตรงเนี้ย
อ๋อโอเค มันเปิดแล้วอ๋อไม่ใช่
แต่ของผมมันเป็นมันนั่นไงของพี่มันน่าจะยิงค้างอ่า
อ๋อ โอเคครับ
นั่นแหละครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นประตู
นายใช้อะไรอ่ะทำไมฉันยิง แล้วมันถึงเปิดได้ นายใช้อะไร
อ่าผมใช้อ่าอ่าผมใช้เป็นอ่าแป้นเหยียบครับผมนะแป้นเหยียบเวลาโดนใช่เวลาโดนลูกธนูยิงมันจะมันจะมันจะพุบครับผมมันจะพุบ
อ๋อแป้นเหยียบเหรอครับ โอ้มันจะพรึบเลยนะฮะ โอ
มันจะพรึบ้
โอ้โอเค เป็น pressure plate นั่นเองนะครับผม ผมเห็นละ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ
ประมาณนี้ครับผมนะ
โอเคครับ
แล้วก็
แล้วก็เราเปิด
อ่าข้ามมาตรงนี้ก็จะเป็น
เราเปิดทิ้งไว้แต่เราไม่เข้าไปนะครับ เราจะมาทางขวาก่อน
อาได้ได้ได้
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแท่นบูชาอ่าเป็นแท่น Herobrine
โอ้นี่มันแท่นบูชา Herobrine นะครับ
ใช่ครับนะก็วันหนึ่งอาจจะมี Herobrine ผุดมาตรงนี้ก็ได้นะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ สงสัยจังเลยว่า
สองแท่นด้วยกัน
สงสัยจังเลยว่าน้องๆในแชทนี่เคยเห็น Herobrine กันหรือเปล่า พวกนายต้องเคยเห็นสิ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเถอะ ไป เราไปกันดีกว่า
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นฟาร์มปั๊มครับผมเป็นฟาร์มปั๊มหิน
โอ้ ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มปูเดเดเลยนะ
ปั๊มจะปั๊มเลยครับผมพูดเดๆอันนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดสับสวิตช์มันก็จะเปิดประตูแล้วก็มันก็จะเริ่มการปั๊มหินครับผม
โอ้ สับสวิตช์นี่ต้องใช้แบบอีโต้ใช่ไหมฮะ แล้วก็วางบนเขียง
ใช่ครับแต่ถ้าใช่แล้วแต่ก็แต่ยืมอย่าลืม Subscribe ช่อง
แล้วก็ป๊อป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 
truefaster นะครับ
โอ้โหรักเลยครับ จริงๆ เราต้อง subscribe ช่อง Arena ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการแบบ ให้เกียรติกันและกันนะครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ
ครับ อ่าข้างในนี้
ทำไมต้องย่อตอนเข้ามาด้วยครับ
ข้างในก็เป็นห้องเก็บของ มันน่ากลัวครับผมตรงนี้คือเราใช้ระบบ
อ๋อ
ที เอ็น ที ในการเก็บเกี่ยวครับผม
โอ้ยจริงวะนี่ครับ ไม่ใช่เกี่ยวในการเก็บเกี่ยวฮะในการเกี่ยว
ใช่ครับ
อันนี้ใช้
เอ่อเอ่อคือคือเราทางเราเก็บเกี่ยวหินครับผมไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ <chuckles>
อ๋อโอเคครับ เกี่ยวหินนะ ไม่เกี่ยวข้าว
แต่ว่าตอนนี้มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับก็เลย
โอ้ ต้องพูดให้ชัดนะครับเกี่ยวหินนะฮะ พูดให้ชัดนะครับ
ครับเกี่ยวหินครับผมเกี่ยวหินครับผมใช่ครับ
เกี่ยวหิน ครับผมเกี่ยวหินนะครับ พูดได้ชัด โอเคครับ
นะ
เริ่มเลยครับ
แต่ว่าตรงนี้มันยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นแบบ paper อยู่นะครับก็เลยยังใช้ปั๊มไม่ได้ปั๊มอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้
อ๋อ โอเคครับเพราะเซิร์ฟเปเปอร์มอนจะไม่ค่อยตกใช่ไหม
ใช่ครับก็ ปั๊มก็ประมาณนั้นก็คือมันใช้ปั๊มแบบสมมติปั๊มผมนี้ก็ปั๊มไม่ได้นะครับผม
ครับผม
นะ
เฮ้ย ไฟข้างบนมีกระพริบกระพริบด้วยครับ
ก็ อ๋อใช่ครับเป็นสถานะบอกว่าเราเปิดเครื่องปั๊มอยู่นะครับ
อ๋อ แบบว่าสถานะมันก็จะบอกว่าโสดหรือว่าไม่โสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ หรือมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ครับนะ
อ๋อ
ก็คือเนี่ยอย่างสถานะขึ้นแบบนี้ก็คืออ่ามีกิ๊กครับผมนะ
อ่า หมายถึงอารีนาใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ๋อ truefaster นะครับอ่าอย่าลืมฟังแม่บัวนะครับทุกคน
อ๋อ เฮ้ยไม่ได้นะครับเรื่องนี้ต้องเก็บไว้เงียบๆครับ เดี๋ยวแม่โบได้ยินนะฮะ
<chuckles> ครับผม
<laughs> โอเคครับ
อ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าผลผลิตที่เราได้นะครับ
โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ
อ่า
อืมเป็นผลๆเลยนะฮะ
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับที่นี่เดี๋ยวเราปิดนิดนึงนะครับไฟจะได้ดับ
โอ้สุดยอดครับผม อ่า โอเคครับ
อ่ามาในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มปั๊มอีกอันหนึ่งนะครับอ่าเป็นฟาร์มปั๊มฝาแฝดกันเลยครับผม
ครับครับ ครับ ฝาแฝดเลยครับ
อ่า
โอ้โห เป็น Twin Tower นะครับ
ครับ พี่ทูเป็นแล้วหรือเปล่าครับ
ครับ ฮะ พี่เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับ
อ๋อใช่ครับเป็น Twin Tower ครับผมอ่าโอเคครับ
เออ
ระวับได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว พี่มีเป็น The Flash ไง
อ่า แต่แฟดเขาวิ่งครับไม่ได้วาร์ป
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อครับอ่าอ่าตรงนี้ก็จะเหมือนระบบเมื่อกี้เลยครับนี่ก็คือเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเป็นปั๊มอ่าหิน cobblestone แทนนะครับ
อ๋อ โอเคครับ เมื่อกี้หินดำเนาะ อันนี้หินสี สี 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 สีขาว หินขาวหินดำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ โอเค
ครับ
ครับผม
โอเคเอ่อที่ต่อไปนะครับอ่า
พาฉันออกไปที พาฉันออกไปที
อ๋อยังอยู่ <chuckles>
ใช่แล้วครับ ขอโทษด้วยครับ
อ่า อ๋อใช่โอเคครับ
ครับผม
อ่าที่ต่อไปนะครับก็
ครับ
จะเป็นอ่าพี่เดินตามมาเลยครับ
ตามไปแล้วครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับก็คือ
โอ้โห ไม่คูณด้วยนะฮะ ไม่บวกด้วยนะครับ
อ่า
เป็นวิหารนะครับ
ใช่ครับต้องหารครับผมนี่ครับมีมีจะอะอ่าโอเคครับ
อ๋อ มีซอมบี้พิกแมนนะฮะ
อ่า อ่าขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีเป็นเป็นใช่ครับเป็นประตู Nether อันหนึ่งของผมด้วยนะครับ
อ๋อ สุดยอดเลยนะครับ
แล้วก็เราจะมีแยกเป็นสี่ทางครับผม
โอ้ ได้เลยครับ นำไปเลยครับทางที่หนึ่งครับ
อ่ามาทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ทางไหนครับนี่
อ่าอ้าวอันในทางนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นแบบว่าสิ่งก่อสร้างแบบลางๆนิดนึงนะครับมีการ
สิ่งก่อสร้างลาง
ใช่ครับแต่ว่าถึงมันจะร้างแต่ตรงนี้มันก็เป็นอ่าสวนสนุกของเหล่าสัตว์เลี้ยงอ้าว
ๆ อันนั้นมันคือ <laughs> อันนั้นมันคือ
อันนี้คือแกะแกะเล่นโยโย่อยู่ครับผม
ไม่จริงๆแล้วมันกำลังเล่นบันจี้จัมป์ใช่ไหม
นี่ อ่าใช่ครับมันคือบันจี้จัมป์
ไอ้ที่มันผูกขาแล้วก็ดิ่งพระสุธาลงมา เออ อันนี้บันจี้จัมป์บันจี้จัมป์
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับบันจี้จัมป์แบบบันจี้จัมป์แบบไม่มีวันหยุดด้วยครับ
อ๋อครับผม ไม่มีวันหยุดเลยฮะ
ครับก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ
นักขัตฤกษ์ด้วยไหมครับ
อ่า
ไม่ ก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมวันหยุด
อ่าก็เป็นประมาณนี้ครับผมเป็นอันนี้ตรงนี้เป็นการตกแต่ง
อ๋อ ครับผม
อ๋ออ๋อใช่ครับอ่าอ่าวันหยุดครับไปครับ
ครับผม ขึ้นไม่ได้แป๊บนึงโอเคครับ
อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้จะเป็นตกแต่งแบบว่าเป็น
โอ้
เป็นป่าไม้ที่แห้งแล้วนะฮะ
เป็นป่าไม้แห้งแล้งนะครับไม่ใช่แห้งแล้ว
อ่า พี่ทูยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ฉันยังอยู่นะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ
stream พี่ไม่หลุดได้ไงครับเนี่ย
เฮ้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้ามี stream กูไม่หลุดนะครับ ที่แน่ๆคือ ที่แน่ๆคือ Discord จะหลุดใช่ไหม
Discord พี่แบบวุบวับวุบวับ
อ๋อ มันวิบวับวิบวับ โอเคครับ
มาเป็นเพลงโอเคครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสุสานนะครับมีเรื่องแมนด้วยครับ
อู้ Enderman Enderman หายไปแล้ว ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเฮี้ยนๆนิดนึงนะครับ
โอ้เฮี้ยนมากเลยครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่า
โอ
มันจะ
้
มันจะแบบทุกคนมามารวมญาติกันตรงนี้นะครับ
โอ้ วันรวมญาติของเหล่าวิญญาณร้ายนะครับ
ใช่ครับก็จะโผล่มาจากหลุมเลยครับผม
โอ้ พระเจ้าช่วย สุดยอดไปเลยครับ
พระเจ้าสวย
พระเจ้าช่วย <laughs> กลายเป็นอะไรละ
สวยเฉย
พระเจ้าช่วย
สวย <chuckles>
โอ้ เป็นไอ้นี่ไง เป็นพระเจ้าแบบใหม่นะครับ <laughs> พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย
สวย
อยู่ราชวงศ์สิงห์
โอเค
เป็น
สิงสัง
เป็นผีจีน ผีจีน พระเจ้าช่วย
เป็น ผี พระเจ้าสวย
<laughs> โอเค
อะไรครับเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ่อ เอ่อตรงนี้นะครับอ่าถ้าพี่แบบว่าไม่ได้เข้าในเทศนะพี่อาจจะแบบมองทะลุลงไปได้นะครับ
ครับ
เอาหน้าจุ่มแล้วก็มองมันจะเป็นกระจกครับผม
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ก็คือวิหารนี้มีความลับครับผม
โอ้ย ความลับนะ มีความลับที่อยู่ในใจ
ใช่ครับแต่ถ้ามีความลับ โอเคครับ
เฮ้ย ถ้ามี ถ้า เอ้ย เล่นก่อนสิ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งงอนสิ เฮ้ย เอา เอาใหม่เอาใหม่
เลย
มีความรักอะไรนะ
ขอโทษแล้วกันครับขอโทษแล้วกันครับ
<laughs> ทำไมถึงโบ๊ะบ๊ะกันขนาดนี้ครับ
โอเคครับอ่าพี่สังเกตได้ว่าเอ่อสี่สี่เขาเรียกว่าสี่เสาพี่เห็นว่าเอ่อวิหารนี้มีเสียงหมดสี่เซลล์
ครับ ครับ ซีเซียวครับผม
ใช่ครับสี่เสาอ่ามาจากเมืองจีนเหมือนกันครับ
ซีเซียว ครับผม
อ่าแล้วตามเสาเนี่ยมันจะมีแบบว่าเนี่ยเป็นคันโยกครับผม
ครับผม
อ่า
โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ
ใช่ครับโยกครับผมก็
ครับผม
ถ้าลองโยกดูมันก็จะเป็นแบบว่ามันก็จะมีเสียงแบบ
โอ้
พิสตันนะครับ
พิสตันนะครับ
ไม่รู้ว่าเอ่อที่นี่มีกลไกประตูอีกแล้วครับผม
โอ้ กลไกนะฮะ
อ่า
งั้นลอง
ใช่ครับซึ่ง
ลองโยกตรงนี้
อ่าเดี๋ยวผมสับให้นะครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
อ่าผมสับอันนี้น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับ
โอ้
อ่า
โอ้ วงจรเกิดขึ้นเร็วมากครับ
ตรงนี้มันก็จะเป็นประตูครับผม
โอ้ว้าว
อ่า ผมปิดประตูสักครู่นะครับ อ่า พี่จะสังเกตได้ว่า
มืดมากครับ
มันมันยังมันมืดมากครับ อ่าผมจะทำการเปิดไฟให้พี่ดูนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่า เราจะใช้พลุนะครับในการจุดไฟนะครับผม
ว้าว ใช้พลุจุดไฟด้วยครับ
อ่า ใช่ครับ นี่ครับ
ว้าว
อ่า ไฟมันก็จะติดนะครับผมอ่า
ไฟติดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
ที่นี่ก็จะเป็น อ่า ใช่ครับ แล้วก็เดินเข้ามาใครทุบกระจกผมเนี่ย
ใครวะ
<chuckles> ทำไมข้างบนมันโหว่ <chuckles>
มันโหว่หรือว่ามันกระจกมันโดนดันออกเข้ามา
อ่า มัน มันโหว่ครับ เอ้ย
อ๋อเหรอ
มันโหว่ใช่พี่ ผมวางเต็ม
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวิหารนะครับ ก็จะมีบัลลังก์เอาไว้ให้ใครนั่งก็ไม่รู้นะครับ
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ เป็นบัลลังก์จมูกหมูด้วยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ จริงๆมันเป็นสลามครับผม เป็นสลามครับ
อ๋อเหรอโอ้เจ้า
อ่า ใช่ครับ อ่า แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับ อ่า
ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีทางลงนะครับ
โอ้ย ทางหลงนั่นเองนะฮะ
อ่า พี่ก็หลงมาคนเดียวนะครับอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ทาง
อ่า เป็น
เป็นคุก
อ่า ใช่ครับ เป็นคุกครับผมนะ
โอ้ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการขังไอ้กุจิกายนะครับ
ก็คือ
เพราะว่าไอ้กุจิกายมันชอบกินเด็กนะฮะ
อุ๊ยอาจารย์น่าต้องคุกนี้เลยครับ
โดยเฉพาะเด็กมสองคนนั้นนะครับ นี่เจ้าพูดปุ๊บเจ้าตัวก็มาในแชทเลยครับ
โอ้โห กลางไลฟ์เลยนะครับเนี่ย
โอ้ว้าว ไม่นะครับกุจิกายเด็กมสองคนนั้น
โอเคครับ น่าเสียดายนะครับ
เออ น่าเสียดายมากเลยครับ
อุ๊ย อ่า โอเคครับ
แกงน้องอ่ะแกงน้อง
เรา เรา เราไปกันดีกว่าครับ
<laughs> โอเคครับ
เอ่อ และยังไม่พอนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี อ่า ทาง ทางลับอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือตรงบัลลังก์นี้นะครับ
โอ้โห นี่แบบเป็นบ้านที่รับรับบ่อยมากนะครับ น่าจะแหลมเฟี้ยวเลยนะครับตอนนี้
ครับผม นะเขารับเป็นคม
โอ้ รับคมมากเลยครับตอนนี้แหลมเฟี้ยวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมพี่เดินมาแถวนี้แล้วมันถึงแหลกครับ
เอ๊ะทางนี้ก็จะ
ควันไฟเยอะมากครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปฟ้องลุงเบสนะครับ
อ๋อใช่ครับ อุ๊ย
<laughs> โอ้ สุดยอดไปเลยครับ โอ้ ตรงนี้มันเป็นบ้านที่สวยงามนะครับ
อา ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของผมอีกอันหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับผม แล้วก็มีนี่ด้วยครับ
อานี่ก็จะเป็นจุดแรก เอ็น พี ซี
อ๋อ เอ็น พี ซี เต็มหมดเลยครับ ทำไม เอ็น พีซี เป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นเลเวลสอง
เพราะผมไม่ได้แลกเลยครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เราจะมีนี่ครับ นี่
ครับ
Skeleton ครับผมที่ rare มากๆครับผม
เอาไว้ทำอะไรครับ ทำไมครับ
เออมันเป็นของ ของ rare ครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการ เอ่อ generate เป็นเขาเรียกสุ่มเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าแบบน้องอาจจะของตกตายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว skeleton มาเก็บไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ <chuckles> อ๋อ ไม่ใช่ครับ คือ คือผมแบบว่าดีกรีเป็น
อ๋อ
เป็น Netherite อะครับ
อ๋อ ดีกรี Netherite โอ้ยอดนะครับคนรวยนั่นเองครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ่า อ่า ตรง ตรงนี้ก็ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี นี่ครับ
โอ้
ก็จะเป็น อ่า แผ่น แผ่นตู้เพลงนะครับก็พอเปิดเพลงปุ๊บนะครับ
โอ้ตู้เพลงครับ
มันก็จะเปิดประตูนะครับ
โอ้ว้าว
นี่นะครับ อ่า เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น
เพลงเพราะมากเลยครับ
เป็นจุดที่ผม อ๋อ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ อ่า ตอนนี้ <chuckles> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเอาไว้ฟาร์มมอนนะครับ ก็คือพวก เอ็น พี ซี พวกนั้นน่ะ
อ๋อครับ
ก็คือผมเอามาจาก อ่า ฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถปิดไฟได้นะครับ แบบนี้
อ๋อ แล้วมอนก็จะเกิดเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมาฆ่าฆ่าฆ่ามอนใช่ไหมครับ
แล้วผมก็มาหา ใช่ แล้วก็ลาก เอ็น พี ซี ออกไปข้างนอกครับผม
ครับผม
ประมาณนี้
สุดยอดไปเลยครับ
โอเค ปิดเพลงก่อนนะครับ
ครับผมปิดเพลงแล้วนะครับ นี่แม่โบโผล่มาแล้วนะครับ
โอ้โฮ
สวัสดีแม่โบกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีแม่โบนะครับ อ่าทุกคนอย่าลืมฟ้องนะครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ฟ้องสิครับ
ฟ้องอะไรหรอ
<chuckles>
โอเคครับ ดำเนินการทัวร์ต่อไปครับ อู้นี่คือแมปอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้
ครับ
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะ โต๊ะประชุมที่เอาไว้ดู map ครับผม
ได้อะไรกัน
โอ้ นี่มันแมปนั่นเองนะครับ ใหญ่มากเลยครับ วันนี้เรามาทัวร์บ้านอารีนากันนะครับ
เนี่ยครับ
โอ้ยบ้านสวยมากเลยอ่ะ
ยังครับ
อ๋อ
ง่าย
แม่โบลั่นไปแล้วนะครับ หนึ่งทีครับ
<chuckles>
เรียอะไร
โอเคครับ อารีนาครับ
อา
โอ้
นี่ผมเพิ่งอัปเดต
โอ้ อัปเดต map ด้วยเหรอครับ
เออ
สุดยอดไปเลยครับ
ใช่ครับอัปเมื่อกี้เลยครับ
เยี่ยมไปเลยครับ นี่ต้องอัพตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าตรงนี้เหมือนจะไม่มีแล้วครับ
ตรงไหนครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านบ้านไอ้แม็กครับ
อ๋อ
บ้านไอ้แม็กหายไปแล้วครับ
บ้านหนูแม็ก เดี๋ยวต้องเดินไปอัปเดตครับผม
อ๋อ มันอยู่ไกลเกินไปครับ เราไม่สามารถที่จะอัปเดตได้
อ๋อ ใช่ครับ
ครับผม โอเคครับ
อ่า เอาล่ะครับ เอ่อเดี๋ยว
แล้วนี่นี่ที่ไหนอ่ะ
นี่คือในบ้านมันแล้วครับ
อ้าวแล้วบอกไม่ใช่ไง
<laughs> เขาเขาเล่น โอเค ไปไหนต่อครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นคลังคลังทองนะครับ
เธอมั่วเราถูกแล้ว
อันนี้เป็นฟาร์มทองเหรอครับ
เป็น ไม่ใช่ครับ เป็น เป็นเหมือนเป็นคลังทองครับผม
อ๋อ คลังทองเหรอครับ
คือตอนแรกมันจะปิดอยู่ประมาณนี้ครับผม อา มันจะปิด
ดีครับดีครับ
มันจะปิดอยู่ อ๋อ โอเค มันปิดอยู่อย่างนี้นี่เองครับ
ใช่ครับ อา แล้วเราก็กดรหัสเพื่อเปิดนะครับ
คุยอารีนาขยันจังเลยอ่ะไม่เหมือนพี่ทูเลยอ่ะ
เราจะไม่จำรหัสนะครับ โอ้ยตัวใจเย็นนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> มีการมาใช้ครับด้วยนะครับ <laughs> รีบเข้าไปดูเลยครับ อะไรนะครับ
<chuckles>
อะไรอ่ะ
อ่า <clears throat> เข้ามาก็จะเหมือนเป็นแบบว่ากระสวยอวกาศนะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ shuttle อะไรอย่างงี้นะครับ
ใช่ ก็คือจริง ๆ มันต้องกดรหัสอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องเปิดรหัสให้กด
ต้องกดอีกรหัสเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ข้างในนั้นจะมีรหัส
โอ้ มีรหัสซ้ำอีกทีในรหัสด้วยเหรอครับ โอ้ นี่มัน
ใช่ครับ
รหัส ception ครับ
มาเขาเรียก interlock สองชั้น
ใช่ครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับผม แล้วก็บ๊ายบายครับ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ลงด้านล่างครับ
โอ้โห
อา อันนี้ก็จะเป็นคลังทองนั่นเอง
แล้วซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปไหน
โอ้ เป็นคลังทองนั่นเองครับ
ขโมยได้ไหม
ใช่ครับก็มีทองจำนวนมากเลยครับ
pickaxe พร้อมแล้วครับ <laughs> โดด โดดอารีนาเสียบนะครับ
โดนเสียบ
<laughs> โดนเสียบนะครับ โอเคครับ
ครับก็ไม่มีอะไรครับ ทำตกแต่งเฉยๆครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ ทางออกก็ทางนี้ครับผม
อ๋อ นี่คือเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ
อุ้ยดูไฮโซจังเลยอ่ะไม่ได้มานานแล้วอ่ะเอ้ยเคยเข้าปะคะ
ใช่ครับ
ไม่เคย ไม่เคยครับ
<laughs> ไม่คุยแล้วกลับเนี่ย
อ่า เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่เอาไว้รองรับการปั๊มพรมนะครับ
ปั๊มพรมเหรอครับ นาย
ใช่ ก็คือ ฮะ
โอ้ นายนายทำนิสัยอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
พี่จะเล่นอะไรครับ?
นายปั๊มพรมด้วยเหรอครับ นิสัยไม่ดีเลยครับ
ใช่ครับผม ปั๊ม ปั๊มพรม
นายนิสัยไม่ดีเลยนะครับ ปั๊มพรมครับ
อ่าคือปั๊มพรมค่ะ
ทำไมปั๊มพรม
มัน มันเป็นแบบบั๊ก ใช้บั๊กเกมอะไรเงี้ย ทำให้ไอเทมมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยตัว
อืมอืม
โอเคครับ
อะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น
พี่ครับใครเป็น impostor ผิดเกมป่ะน้อง
<laughs>
เป็นโซนแบบว่า อ่าปรุงยาครับผม
ปรุงยา โอ้ ปรุงยานั่นเองครับ
ใช่
สุดยอดมากเลยครับ
อาก็จะสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าจะแบบใส่เป็นอะไร
เนาะสวยมากเลยมีคนเอ็มชาแนลบอกสวยมากสวยจัง
ใช่ครับ
เออบ้านเขาดูไฮโซเนาะ
ใช่
แล้วเธออะ
ฮะ เราเป็นโลโซไง <laughs> ใจสั่งมา
อะไรของเองว
คือโล
โล
ะ
โซก็มา
โซไง ทูโลโซนะครับ โอเคครับ ไปไงต่อครับอะไรนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือสมมุติจะเอายาอะไรก็กดได้เลยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ถ้ายังไม่ตายกดได้ปะต้องกินยาปะ
ประมาณนี้ครับ
ไม่ ก็คืออันนี้มันสถานที่ที่สำหรับทำยาไว้กินไงตัว ต้องมีชีวิตแล้วต้องมากดดิ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
และ
ตกใจนึกว่าตับไหน
โอเคครับ ทีนี้ครับ
โอเคครับ
โอ้ นี่คือ
โอ้โ
นี่ก็
ทางออก
ห
ทางออกอีกทางนึงเหรอครับ
ถ้าเปิดยังเท่เลยอะ
เอ่อ นี่เป็นฟาร์มอีกแล้วครับ
อันนี้คือฟาร์มอะไรครับ
นี่เป็นฟาร์ม ฟาร์มแบบว่าตรงนี้มี มีหลายฟาร์มครับ ตรงนี้จะเป็น อ่า ฟาร์มน้ำผึ้งครับ
อ๋อ ฟาร์มน้ำผึ้งเหรอครับ อันนี้ slime farm ด้วยครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็น slime farm ครับผมนี่
อ๋อ อันนี้เป็น slime ช้างอยู่ตรงนี้นี่เองครับ
สลามคืออะไร
ก็ตัวเขียวๆครับ
ได้เลยครับ
slime เขียวๆนะครับ ตัวนี้ครับ
อืม
อยู่ข้างล่างนี่ครับ โอ้
อา มันก็จะปั๊มของขึ้นมา
โอ้ สุดยอดเลยครับ
นี่ปั๊มมาสด ๆ เลย
ร้อนๆเลยครับ
อันนี้ทำนานปะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้ว
เอ่อ ก็เล่นมาเป็นปีแล้วอะครับ
ทำมาเป็นปีแล้วครับ
อืมเออดีอ่ะไม่เหมือนคนบางคนเลย
Golden Industry
<chuckles> อันนี้ก็เป็นฟาร์มทองผิดกฎหมายนะครับ
เอ้ย ฟาร์มทองผิดกฎหมายด้วยครับ มี มีฟาร์มทองถูกกฎ เอ้ย ไอ้ ไอ้นั้นมันคลังทองนี่ครับ ใช่ไหม
อัน อันนั้นคลังทอง อันนี้ก็คือฟาร์มที่เอาไปเก็บในคลังทองอีกทีครับ
ฟาร์มต้องเก็บเป็นคลังเฮ้ยมันต้องคลังเก็บในฟาร์มเปล่า
อ๋อ เอ้ย ฟาร์ม ฟาร์มของไปเก็บในคลังตัว
ฟาร์มของไปเก็บในคลัง
โอ้ ฉันเห็นนายแอบปั๊มเพชรนะครับ
ไหนครับ
<laughs> ถ้าฉันเป็นตำรวจดิฉันมาจับนายนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เพชร เพชรเก่าครับ อ่ะ เก็บก่อนนะครับ
เออ เพชร <laughs> เก่า เก็บครับ
เออ
<chuckles> อันนี้ก็จะเป็นวงจรที่ประตูทองเมื่อกี้นะครับ
วงจร วงจรเต็มหมดเลยครับ
ใช่ครับออกกันดีกว่า
เนี่ยแล้วถ้าอารีนาไม่อยู่มาขโมยได้ไหม
โอ้ย อะไรนะแม่โบพูดจะจิ้มกูสิ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ <chuckles>
โอเคครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคครับ
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ
โอเคครับ เราจะขึ้นข้างบนกันนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไปครับ
อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตู้สมุดนะครับ ก็มีทางเข้าอีกนิดนึง
อ่า อือหื
โอ้โห
นะครับ
อ ทุกอนูครับ
ดีอ่ะ
ทุกซอกทุกมุม <chuckles>
ทุกซอกทุกมุมนะครับ ลับในลับอะครับ
เออดีกว่าของเธอเยอะเลยอ่ะ
คม <laughs> บ้านเขาบ้านคมไปหมดแล้วนะครับ ลับเยอะมากครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจร อ่า ปรุงยาอันเมื่อกี้นะครับข้างหลัง
อ๋อวงจรปรุงยานะครับ
แล้วเราไล่อารีนาออกจากบ้านได้ไหมแล้วเราก็ยึดบ้านเขาได้ปะ
<laughs> อย่าอย่าอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ความคิดของกู
อ๋อโอเคโอเค โอเค โอเค
ครับ
อ่า อันนี้จะเป็นฟาร์ม Nether Wart ครับ เป็นเอ
อ๋อ
เอฟ เค
อันนี้ก็ต้องกดคลิกซ้ายค้างไอ้ไอ้กดคลิกขวาค้างไว้ คลิกซ้ายค้างไว้ใช่ไหมครับ
เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ มันเป็นกลไกของมันนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟาร์ม
โหโง่เลย
ไม่ใช่ครับ ฮะ
<chuckles>
เปล่าครับเมื่อกี้คุยกับแม่โบครับ
อันนี้เป็น ฟาร์ม
พี่ทูเปิดไฟหน่อยมันมืด
ฟาร์มแมงมุมครับ ตรงนี้
อ๋อ ขอแมงมุม โอ้ นี่คือ spawner แมงมุมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ เป็นแมงมุมตัวเล็ก ตัวเล็กๆติด
โอ้ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เกิดแล้วนี่
นี่ครับ
โอ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
ครับ
อ่า ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟครับ ตรงนี้
โอ้ สุดยอดมากเลยครับ
ก็จะมีสองฟาร์มติดกันเลยครับ ตรงนี้
โอ
มีสอง
้
สอง spawner มันติดกันก็เลยลากมารวมกันเลยครับ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นเป็น Abandoned Mineshaft
อ่าไบเดน ใช่ครับแล้วก็มัน
ไม่เห็น
สวยครับ
จะมารวมกันตรงนี้ครับผม
ครับผม
แล้วก็สามารถฟาร์มเวลได้
โอ้ สุดยอดเลยครับ ให้เรา โอ้ เราจะต้อง เราต้องย่อตัวอย่างนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ <chuckles> คือมันจะขึ้นมาเองครับผม เราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ
แล้วเราก็ทุบมันใช่ไหมครับ
ก็ทุบมันได้เลยครับ แล้วก็พอมันตายปุ๊บเวลก็จะไหลลงมาข้างล่างแทนครับ
อันนี้ไม่ได้กดปิดนะ
ยังไงเอ่ย โอเคครับ
เนี่ย เวลมันจะไหลลงมาตรงนี้
อ๋อ ครับผม
นี่
แล้ว
อ่าแมงมุมก็จะไหลมาด้วยครับ
แล้วมันก็แอบแล้วมันก็แอบอะไรมาด้วยครับ ตัวใครตัวมันครับ
มันหลุดมาแล้วครับ โอ้มันตายแล้วครับ
โอเคครับ รีบไปครับ
<chuckles> โอเคนะครับ ก็เปิดไฟเหมือนเดิม
ครับ
ประมาณนี้ตรงนี้
ครับผม
เอ่อ โอเค เรากลับกันดีกว่าครับ อุ้ย
เฟิร์สพยาเข้ามาด้วยนะครับ ต้องทักทายด้วยนะครับ
ต้องให้หายครับผม
ให้หายนะครับ เป็นคำทักทายที่ง่ายและสั้นมากครับ
และผิดภาษาด้วยครับ
ขีดภาษาอีกแล้วครับ ลืมเปลี่ยนคีย์บอร์ดครับ
<chuckles> โอเคครับ ออกจากที่นี่กันดีกว่า
โอเคครับ ออกแล้วครับ
เราปิดเหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเราออก อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่ง
อืม โอ้ เป็นทางกลับบ้านที่ต้องกดปิดอย่าง
ผมชิด
อย่างดีนะครับ
<chuckles>
มาไงเนี่ย อ๋อ มาทางนี้นั่นเองนะครับ ยังยังย่อลงไปอีกเหรอครับ
<chuckles>
ขึ้นมาสิครับ
<chuckles> โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน มันก็จะทะลุบ้านเก่าของเรานะครับตรงนี้
อ๋อบ้านเก่านะครับผม ในที่สุดแล้วกลับบ้านเก่าแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็ขึ้นได้
ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับ อะ ขึ้นไม่ได้ครับ
ขึ้นไม่ได้แล้วครับ <chuckles> ลงมาทำไมครับ
ขึ้นเดี๋ยวนี้ครับ ขึ้นได้แล้วครับ
อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ บ้าน
โอ้ สุดยอดมากเลยครับ
หมดเลยครับ
กดปุ่มไหนครับ
อันนี้ไม่ได้ตั้งรหัส ต้องตั้งรหัสก่อน
ลืมตั้งรหัสแล้วครับ อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ อารีนา ขอบคุณมากครับ
วันนี้ครับ
เยี่ยมไปเลยนะครับ อารีนา
ได้เลยครับ
ฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ฉันได้เห็นความลับนายอย่างหนึ่งครับ อารีนา จ้อง
เออ
จ้องเข้ามาในตาพี่ อารีนา พี่จะบอกเลยอย่าง
พี่เห็นอะไร
พี่ได้เห็นว่าน้องได้ปั๊มเพชรแล้วนะครับ อารีนา <laughs> แล้วถ้าเกิด
เอ่อผม ผมให้ครับพี่
โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ พี่จะบอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าพี่ได้รับเลือกเป็น
โอเคครับ ข้าผิดปาก
mayor ของเซิร์ฟนี้นะครับ พี่จะแบนไม่ให้ทำการปั๊มเพชรนะครับ และคนที่ปั๊มเพชรจะต้องติดคุกนะครับ
อุ้ย
ถ้านายแน่จริงนายก็ต้องมาแข่ง
แต่
mayor กับเรานะครับ
โอ้ ได้เลยครับ ถ้าผมเป็น mayor ผมจะ อ่า แจกเพชรครับผม
โอ้ย นาย นายนี่มัน
ใช่ไหมครับ
<laughs> นายนี่มันโกงการเลือกตั้งนี่นะครับ
<chuckles> Pay to win <chuckles>
Pay to win นะครับ โอเค
โอ้
จะฉันจะจำไว้เลยนะครับ
กดเข้าไปครับ
ในอารีนาจะจำไว้ว่านายเป็นคู่แข่งของฉันแล้วนะครับ
อุ้ย โหวตโหวตอารีนาครับผม
ก็
กดสิบครับผม
เอ้ย โหวต ทรูฟาสเตอร์ นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน <laughs> โอเค ขอบคุณอารีนามากเลยนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ที่ได้พามาดูทัวร์บ้านนะครับ ในวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผม เอาละ เดี๋ยวพี่ขอเอาเพชรนี้ไปเก็บก่อน เอ้ยไม่ได้ครับ เพชรนี้เป็นเพชรผิดกฎหมายฮะ เราต้องยึดมั่นในศรัทธาของเรานะครับ เราจะไม่เก็บเพชรนี้ไว้นะครับ
กำลังจะเล่นเลย <chuckles> โอเคครับ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
อ๋อได้เลยครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ